พร้อมแล้วบอกนะครับพี่แบงค์
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ วันนี้มาทำเค้กครั้งแรกหรือเปล่า
มันเป็นเค้กอะไรเค้กวานิลา
เค้กวานิลา
เรามีอะไรบ้างเรามีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่แปง
มี
แปงก็บอกว่า มีอะไรบ้างนะเรามีอะไรบ้างครับ
มีวิส มีมีแป้งมีไข่มีน้ำมีมีเนยมีมีช้อนมีมีที่ผัด
เอาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ บอกแป้งบอก ขั้นแรกนะครับเอาน้ำใส่ไปในแป้งครับ
ขั้นแรกเอาน้ำใส่ลงไปในแป้งครับ
ใส่เลยครับ
ใส่ครับ ใส่หมดเลยใช่ไหม
อืมใส่หมดเลยครับ อ่า
มิกมิก
บอกแต่แล้วยังไม่ต้องมิกแต่แล้วใส่เอกครับ
ใส่แล้วใส่เอกครับ
แป้งดีๆครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนยครับ
ใส่แล้วใส่เนย
อืม อืมเทเลยครับ
นิดหนึ่ง
หมดเลยเอาหมดเลยเทหมดเลย แป้งเทเทเทให้หมด
ช่วยรับ หมดแล้ว
อืม จากนั้นก็ mix ครับ
เสร็จแล้วจากนั้นก็ mix นี่ใช้เครื่องนี้
อ่า mix เลยครับพี่แบงค์
mix mix เลยครับ
อืม mix
mix
อ่า mix ไป
mixing
mix ไป
mixing take a down and you're mixing mix take a down and you're mixing mix take a down and you're mixing mix mix
เมื่อยครับใช้เครื่องทุ่นแรงดีกว่า
ไม่ครับใช้เครื่องยางครับ
แม่งจับดีๆนะจับสองมือจับสองมือ
Mixing, mixing, take a down and you're mixing, mixing แรง แรงมาก mix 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 mix
เสร็จแล้วได้แบบนี้ครับ
เราได้แบบนี้ มันมีเมมไหนอยู่อ่ะป๊า
อ่ะให้บอก เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ แล้วให้บอกว่าตักเค้กที่เตเทตีได้ใส่ในแม่พิมพ์ครับ
ก็ตักที่ ตักที่มิกได้เอิม ตักตักใส่แม่พิมพ์ครับ
ตักเลยครับ
นะครับ วางก่อน
ระวังอย่าให้หกนะ อ่ะตักใส่นี้เลยครับ เอาเลย อ่ะแล้วก็ตักอีก
อันนี้ก็แบบใช้เลยทิ้งใช่ป่ะ
อืม
นะ
ใช่เดี๋ยวมาตักให้นิดหนึ่งก่อน
นะ ที่รักอันอันนี้มันเล็ก อืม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 ที่กัน
อ่ะแป้ง
ที่กัน
อ่ะตักใส่ต่อครับตักเลยครับ
ป๊าป๊าเอา
ตักเลยครับตักเลยครับเร็วตักเลย
นี่ก็เรา
แป้งตักเร็วครับ
มิก
พี่แปงตักครับตอนนี้เหลือแต่ตักแล้วครับ ตักอีกตักอีก
จะตักไง
ได้ตักอีกครับ เดี๋ยวป้าช่วยยก แล้วแม่ก็กวาดออกมาเลย
เรียกว่าจะกวาดอัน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 กวาด
เบาๆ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 
อันกวาด อืม อันกวาด
เดี๋ยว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 ทำอีกช้อนหนึ่งให้
ช้อนนี้
พี่แป้งไม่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 
อันนี้ไว้ตักเหรอ
อันนั้นป๊าป๊าส่งแป้งตั้งแต่ต้น
วางไว้ตอนไหน
แป้งเหลืออีกช้อนหนึ่งใส่เลย
ช้อนหนึ่งก็ได้
อบครับ
แล้วก็อบอบครับ อบ
จับใส่เข้าไปเลยครับ
อืม ในเตาอบแล้วก็ อบครึ่งชั่วโมงครับ ว้าว ว้า เดี๋ยวเราจะมาแตะแตะแต่งเค้กครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่แปง
วิปครีมครับ
วิปครีมอ่ะเดี๋ยวลูกแปงเอาวิปครีมนะครับทาที่ด้านนี้เลย
อ้าว
วิปครีมจะแข็งเลยมันมีเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น อันนี้เป็นวิปครีมสำเร็จใช่ไหมครับ เนื้อจะแข็งเลยเดี๋ยวมีเอาป้าช้อนให้หน่อยสิ แปงถือกันถือไว้ก่อน กินได้พี่แปงกินได้กินได้กินได้มันอร่อยไม่ไม่หวานมันมันมัน
ช้อนอยู่ที่หลัง
เอาเออใช่เหมือนไม่ลืม อ่ะ
อร่อย
อร่อยไง มันไม่หวานด้วยนะพี่แปงถือให้มามีก่อนเดี๋ยวมามีไอ้นี่เดี๋ยวมามีเอาลงให้แล้วเดี๋ยวพี่แปงก็ปาดให้ทั่วนะ
กิน
<laughs> เอาพี่แปงเดี๋ยวพี่แปงปาดให้ทั่วเลยนะครับลูก จริงๆเขาต้องเอาออกมาไว้นานๆเนี่ยแต่ว่า
อยากชิมอยากชิม
นี่ชิมตรงนี้อย่าไปชิมตรงถ้วยนี่พี่แปงเราเอาปาดเอาเอาเอาไม้พายปาดเลยพี่แปง เอาไม้พายปาดนี่นี่ไม้พายปาดอันนี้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 นี่ปาดที่เค้กเนี่ยปาดปาดปาดเหมือนป้ายขนมปังไม้ป้ายเนยพี่แปง ป้ายให้ทั่วเลยเออพี่แปงอย่าเอามือลง
เดี๋ยวมันเสีย
เดี๋ยวมันเสียลูกอ่ะ
มันชอบ
แล้ววันนั้นบอกให้กินบอกไม่เอากลัวหวานอย่างเงี้ยไม่หวานเลยใช่ไหม
มันมีวิปครีมสองแบบแบบหวานไม่หวาน
อันนี้แบบมีทำแบบว่าเป็นแบบไม่หวานเนี่ยลูก แบบมีซื้อมาให้แบบไม่หวานเนี่ยมันจะละลายพอดี เราก็จะปาดให้ทั่วเลยนะครับแต่นี่พอดีมันยังไม่ละลายเลยลูก
อยากกิน อยากกินตอนนี้ อยากกินวิปครีม
เดี๋ยวเรามาปาดให้ทั่วกันอ่ะ
อยากกินวิปครีมนี้อยากกินวิปครีม
ป๊าป๊า
ด้านข้างๆเนี่ย
นี้เที่ยงนี้อยากกินวิปครีม
ที่ด้านข้างๆขอบๆมันจะละลาย
เที่ยงนี้อยากกินวิปครีมนี้เที่ยงนี้
เที่ยงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แปง
อยากเอา
ปาดให้ทั่วพี่แปงปาด
อยากเอา
นี่นี่นี่อาปาดก่อน
อ่า อ่า
นะให้ปาดกันปาดเลย ปาดเค้กก่อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งด้านนู้นพี่แปงด้านเดียวก่อนครับด้านเดียวก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามาประกบกันเดี๋ยวเอาให้ทั่วเอาให้ทั่วอ่า อ่าคราวนี้ทั่วอย่างนี้แล้วนะ
ไม่อยากใส่
เราก็จะประกบอย่างนี้ปึ๊บอ่าคราวนี้พี่แปงก็ทาอีกชั้นหนึ่งครับลูกอีกชั้นหนึ่ง
และ
มันจะได้ชิมเค้กของตัวเองแล้ว
นนนนพี่แบงไปช่วยเจ๊
แม้ว่าเราแบบว่าโอ้โอ้แม้ว่าเรายังไม่ทันเอาไปให้ใครชิมเรากินกันเองหมดก่อน
ไม่เราจะกินจะให้ใคร
นี่อะไรนี่คือ
เราจะให้
ดูสิเค้กของเราจะเป็นเค้กไหม
พี่แบงปาดครับปาดเพื่อมีป
ปาด
อันนี้น่าจะพอแล้วมั้งแค่นี้แหละเนาะ
ไม่เพราะมันมันมันจะต้องแบบไม่ไม่ละลายอย่างเงี้ย
อยากอยากชิมอยากชิมอยากชิมมันอยากชิมมันนี้
มันเป็นวิปครีมสำเร็จมันเลยต้องแบบ
อยากชิมมันนี้ อยากชิมมันนี้อยากชิมมันนี้ที่รัก
<laughs> เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินใจเย็นๆแต่เราต้องทำเค้กให้เสร็จก่อนลูก
เดี๋ยวพี่แบง
เดี๋ยวเราได้ชิมแล้วเนี่ยเนี่ย ต้องปาดให้ทั่ว <laughs> เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เอาช้อนไปชิม เอาให้ชิมทั้งช้อนเลย โอ้น่าทานพี่แปง
เอาไปชิมตรงนู่น
อืมเสร็จละ อันนี้เก็บเนาะ
อยากกินอยากกิน
อันนี้อ่ะ
อืมได้ได้
ไม่แค่
ไม่
นี่เดี๋ยวให้กินตรงนี้ให้กินจากอันนี้อันนี้
ปาด มันหยิบตรงนี้ไง
นี่นี่
มาแป้งปาดไปก่อน
ไม่อยากกินจากตัวนั้นอยากกิน
พี่แปงครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินครับอ่ะปาดไปก่อนให้ปาดไปก่อน
อยากกินจากอันนั้น
พี่แปงครับ
อยากกินจากตัวใหญ่นั้นครับที่รัก
เหมือนกันเหมือนกันนี่ไงเดี๋ยว <laughs> นี่ไงเขาบอกว่าเด็กกับของหวาน
แต่อันนี้ไม่ใช่ของหวาน
ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ของหวานอันนี้เป็นแบบอืมอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
เออเอากินไปเลยน่ะ เราต้องเอาไป set up จริงๆเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปเอา set up ในตู้เย็นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวิปครีมเราเป็นแบบวิปครีมมันแบบไอ้นี่ไง อ่า เราก็ปาดให้ทั่ว อ๋อนี่จริงๆไม่เอาไป set up ในตู้เย็นอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย
อยากอยากอยากกินที่ช้อน
เดี๋ยวสิลูกอ่ะเอาไปไปไปเอาไปไปเดี๋ยวไม่ใช้
ตอนนี้
เรานะคะเป็นแบบวิปครีมที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามวิลล่านะคะ ใครที่แบบว่า ลูกแบบแบบไม่อยากให้ลูกทานหวานนะคะ ก็หานี่เลยอันนี้เป็น sugar free นะ เอาโชว์ทุกคน อันนี้เป็น sugar free นะคะ น้องทานนี่เห็นไหม sugar free Cool Whip ใช่
ชูการ์ฟรี
sugar free หรือมันก็เลย happy มากเห็นไหมเราควรจะเอาไป set up ในตู้เย็นก่อนไหมให้มันแบบคงตัวก่อนหรือว่าเราควรจะตัดชิมเลย
ก็ไม่รู้แล้วแต่
เนาะเดี๋ยวเรา เอามาตกแต่งเลยตกแต่งไหมพี่แปงหรือว่าอย่างนี้พอละ
ตกแต่ง
ตกแต่งด้วยอะไรอ่ะเมื่อกี้พี่แปงมีอะไรมาตกแต่งไหม
มันมีเลโก้มาตกแต่ง เลโก้
แล้วส่วนเอามาเดิน
อ่ะเนาะ
เอาแอสโตรเอาแอสโตรนอมาเดินเดิน
เอาเอาที่กินได้สิลูกเอาที่กินได้
ไหน
ก็เมื่อกี้ที่โรยๆของพี่แปงอยู่ไหนละเอามาโรยๆไหม
นั่นไง
อ่าเอามาโรยๆหน่อยไหมจะได้แบบเป็นเค้กเสร็จแล้ว เดี๋ยวมันนี้เอาใส่ไว้ในไหนอ่ะอันไหนได้นี่ไหม
แห้งก่อน
แห้งแห้งอ่ะอ่ะพี่แปงอ่ะแค่นี้นะคะแปงแปงเอามือโรยเลยอ่ะจับโรยเลย
แล้วเที่ยง
อ่ะจับโรยเลย นี่ค่ะเค้กก้อนแรกของลูกแป้งครีมอาจจะไม่ได้แบบเยอะแยะสะใจมากนะคะทุกคน นี่แต่ด้านข้าง
นี่สีฟ้าอ่ะ
นี่เป็นเค้กแบบนี้
ที่ไม่ทำไป
<laughs> กินไปทำไป อาจจะไม่ช่วยโรย ว้าวเค้กพี่แปงเป็นเค้กวานิลานะคะ แล้วเราก็เอาครีมมาลงใช่ไหมพี่แปงอร่อยไหมครับ
อร่อย
อ่าสุดท้ายแล้วฝากเลยครับ พี่แปงฝากก่อนฝากก่อนอย่าพูดแต่อยากกินด้วยครีม ฝากเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ